วันนี้มาดักขบวน168นะครับ กันตังกรุงเทพ ดูสถานีไชยาตุนสถานีไชยา รอขบวน168ถ่ายรูปหน่อย มายื่นหน่อยยื่นหน่อย โอเคก็จะประมาณนี้นะ โอเค
ไม่ได้เส้นเนี่ยไปเนาะ
มาเลยเนาะ
เอ้ามันจะเล่นมาเห็นไม่โดนมาพอดี
เขาขนายิตเขาขนายิต ไทยไม่
เอ้า ให้เราก็ย้อนได้อ่ะ เอ้าอันนี้บอกมันแดงล่างมัน
มาเลยเนี่ยเข้านะ
คือเป็นนะ ตีฝึกว่าตีอ้วนเดียน
เออ
ไอ้อะ
เดี๋ยวไปมามันโตหุ่นเลยมันดีได้ไหม
มาเลย ชีต้า
ไปนั่ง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 
ต่อไปสามประจำที่นี่สถานีไชยาที่นี่สถานีไชยาเป็นสถานีมีความประสงค์ที่ลงสถานีไชยาบทเรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถเร็วที่168รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกันตังสุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
เขาอยากเข้า
นะตรงนั้นเลยเนาะ นั่งบนนั้น นี่เลยนั่งบนนั้นเลย นั่งนั่นเลย
ยังสีแดงอยู่อ่ะ
ยาวเหมือนกันเนี่ย ยาวไปถึงนู้นเลย
ยาวเลย
ท่านสารไปทราบขณะนี้ทางสถานีไชยาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่168รับส่งโดยสารต้นทางสถานีกันตังสุดปลายทางสถานีกรุงเทพออกจากสถานีไชยานะครับ ขบวนรถที่นี้จากสถานีไชยาไปแล้วหยุดรับส่งโดยสารที่สถานีท่าชนะ ละแม่หลังสวนเป็นสถานีต่อไปครับสถานีไชยาในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณครับ
เล่น